ดวงชะตาและบุญวาสนาของคนที่เกิดวันเสาร์ ดวงชะตาของคนที่เกิดวันเสาร์ มุทะลุดุดันกล้าได้กล้าเสียหน้าใหญ่ใจนักเลง ใจซื่อมือสะอาดรักความถูกต้องความยุติธรรม แข็งนอกอ่อนในปากร้ายใจดีพาทีมีเสน่ห์ ต้นร้ายปลายดีฐานะมั่นคงมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชู สีรถที่ถูกโฉลกกับคนวันเสาร์ ได้แก่ สีฟ้า สีน้ำเงิน เสริมด้านความแคล้วคลาดปลอดภัย สีแดง สีชมพู เสริมด้านการยอมรับนับถือผู้อุปถัมภ์ค้ำชู สีเทา และสีบรอนซ์เงิน เสริมด้านโชคลาภวาสนาบารมี สีเหลือง สีทอง เสริมด้านการแก้ปัญหาโชคร้ายและอุปสรรค สีดำ สีม่วง เสริมโชคลาภเงินทองเมตตามหานิยม สีรถต้องห้ามของคนเกิดวันเสาร์ ได้แก่ สีเขียว สีส้ม เป็นกาลกินีโชคร้ายอัปมงคลและศัตรูคู่แข่ง วันที่เป็นมิตรกับคนวันเสาร์ ได้แก่ วันพุธกลางคืน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างเต็มที่ไม่ทอดทิ้งกัน วันที่เป็นศัตรูกันกับวันเสาร์ คือ วันศุกร์ เป็นศัตรูกันแบบไม่เปิดเผย อัญมณีที่ถูกโฉลกกับคนวันเสาร์ ควรใช้เครื่องประดับหรืออัญมณีที่เป็นสีม่วงหรือสีดำที่เรียกว่ากันหาพร เช่น อเมทิสต์ ซัฟไฟร์สีม่วง นินตะโก หยกดำ สตาร์ดำ และไข่มุกดำ เป็นต้น ดวงชะตาและบุญวาสนาของคนที่เกิด วันเสาร์ นิสัยคนที่เกิดวันเสาร์มักจะเป็นคนดุเดือดดุดันมุทะลุกล้าได้กล้าเสีย เป็นคนค่อนข้างหน้าใหญ่ใจนักเลง รักแรงโกรธแรง ฐานะดีร่ำรวยเงินทองทรัพย์สมบัติ มีลูกน้องบริวารมาก เป็นคนกว้างขวาง มีมิตรเยอะ เป็นคนเจ้าชู้ ค่อนข้างมีคู่หลายคน ไม่ค่อยลงรอยกับญาติพี่น้องนัก เป็นคนโผงผาง ชอบความถูกต้องและรักความยุติธรรม ไม่ชอบการถูกกดขี่ข่มเหงรังแก เป็นคนตรงไปตรงมา ไม่ชอบสวมหน้ากากเข้าหากัน ตามดวงชะตาของคนวันเสาร์ ดูภายนอกแข็งแกร่ง ดุจหินผา ดุดันดั่งเสือ แต่จริงๆแล้ว ภายในเป็นคนอารมณ์อ่อนไหว มักต้องการความอบอุ่นจากเพื่อนฝูงและคนรักอยู่ตลอดเวลา อาชีพที่ถูกโฉลกกับคนวันเสาร์ แนะนำว่าให้รับราชการจะเหมาะที่สุด เพราะเป็นคนตรงฉิน จิตใจกว้างขวาง รักความยุติธรรม ไม่เหมาะที่จะทำอาชีพค้าขาย เพราะเป็นคนหูเบา ขี้สงสาร ใจอ่อนง่าย มักไว้ใจคนง่าย ถ้าทำการค้ามีโอกาสถูกโกงจนล่มจมเอาได้เลยทีเดียว แต่คนวันเสาร์จะเป็นคนคิดโกงใครไม่เป็น ชอบทำแบบตรงไปตรงมา แต่มักจะเดือดร้อนจากเพื่อนฝูงอยู่เสมอละครับ ส่วนด้านความรัก เป็นคนค่อนข้างโรแมนติก ชอบเอาอกเอาใจ ดูแลเอาใจใส่คู่รักของตน เป็นคนพูดจาไพเราะมีเสน่ห์ และเป็นคนเจ้าชู้เงียบ ชอบเป็นผู้นำมากกว่าเป็นผู้ตาม ตามดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์ ถ้าเดินทางไปในทางที่ถูกที่ควร เดินทางไปในทางที่ดี ก็จะดีแบบสุดๆ แต่ถ้าเดินทางผิด เดินทางไปในทางที่ไม่ดี ชีวิตก็จะดิ่งลงเหวเลยทีเดียว ในช่วงวัยเด็กของคนเกิดวันเสาร์ ไม่ค่อยจะดีนัก มักจะต้องจากพ่อแม่พี่น้องของตนเองไปอยู่กับบุคคลอื่น ช่วงเด็กจะหาความสุขไม่ค่อยได้ ดวงชะตาของคนวันเสาร์ในช่วงวัยรุ่นนั้น ดวงชะตาจะเริ่มดี อาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัย จะมีผู้หญิงหรือผู้ชายขาวสูง เป็นคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู คนวันเสาร์หากจะเลือกคบคน ควรจะเลือกคบคนให้ดี ควรเลือกคบคนที่สูงสักกว่า หรือฐานะดีกว่า หรืออายุมากกว่าถึงจะดี หากคบคนที่เด็กกว่าหรือด้อยกว่า จะนำพาความเดือดร้อนมาให้ เป็นคนไม่ค่อยลงรอยกับพี่น้องนัก เพราะคนวันเสาร์มักจะถือทิฐิมานะ ไม่ค่อยง้อใคร ช่วงนี้จะค่อนข้างมีความสุข จะทำการงานใดๆก็จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ช่วงวัยเบญจเพส ช่วงนี้ดวงชะตาไม่ดี จะมีเคราะห์ร้าย มีเรื่องให้ต้องร้อนอกร้อนใจ จะทำการงานใดก็มักจะมีอุปสรรค จะถูกศัตรูใส่ร้ายป้ายสีให้เสียหาย ขาดคนสนับสนุน ขาดคนคอยช่วยอุปถัมภ์ค้ำชู และควรจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีด้วย อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงนี้ ช่วงวัยเบญจเพสของคนวันเสาร์ก็หนักหนาสาหัสเอาการอยู่เหมือนกัน แต่เมื่อผ่านพ้นช่วงวัยนี้ไปได้ จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ เริ่มจะมีคนคอยช่วยเหลือเจือจุน จะมีการสร้างหลักปักฐานสร้างครอบครัวได้ ถ้าทำอาชีพเกษตรกรอยู่ก็จะได้ผลผลิตที่ดีอย่างมากๆเลยล่ะครับ ช่วงวัยทำงานถึงวัยกลางคน ช่วงวัยนี้จะค่อนข้างดี มีโอกาสสร้างหลักปักฐาน มีโอกาสเริ่มชีวิตคู่กับคนใหม่อีกรอบ ช่วงนี้มีทั้งดีและมีอุปสรรคเข้ามาปะปนกันไป อาจจะมีเรื่องร้อนใจเรื่องการเสียเล็กเสียน้อย มีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย จะเดือดร้อนเพราะเพื่อนสนิทมิตรสหาย อาจจะมีเรื่องคดีความก็เป็นไปได้ ในช่วงวัยบั้นปลายของชีวิต จะมีดวงชะตาค่อนข้างดี มีคนคอยนับหน้าถือตา มีคนเคารพนับถือ ทำการสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จ จะมีความสุขกายสุขใจ ฐานะการเงินการทองมั่นคงมั่งคั่ง ความเป็นอยู่ค่อนข้างจะดีมากๆ แต่จะมีเรื่องของสุขภาพเข้ามาบ้าง จะมีป่วยไข้เจ็บๆออดๆแอดๆ แต่ก็จะมีความสุขสบายดี ไปจวบจนสิ้นอายุขัยเลยทีเดียวครับ วิบากกรรมของคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์มักเป็นคนคิดมาก คิดเล็กคิดน้อย ชอบจดจำเรื่องเจ็บปวดเรื่องร้ายๆในอดีต เรื่องดีๆไม่ค่อยจดจำ มักจะจดจำแต่เรื่องเจ็บปวดเรื่องร้ายๆในชีวิตที่ผ่านมา จึงเป็นคนคิดมาก คนเครียด ถ้าเป็นผู้ชายมักจะเป็นคนกลัวเมีย และมักจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเพราะเพื่อนพ้องและญาติพี่น้องของตนเอง ตามดวงชะตามักจะเป็นคนที่ชอบคบคนไม่ค่อยดี มักมีเหตุให้เดือดร้อน เป็นคนที่พึ่งพิงใครไม่ค่อยได้ หาเงินเก่งแต่ก็เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ มักมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเส้นเอ็น ข้อต่อกระดูก หัวเข่า หรือหมอนรองกระดูกเป็นต้น วิธีแก้วิบากกรรมของคนเกิดวันเสาร์ ควรนำสิ่งของที่เก็บสะสมเอาไว้จนมีมากมายจนเกินไป นำไปขายหรือบริจาค ถ้าขายแล้วได้เงินมาควรจะนำเงินนั้นไปทำบุญทำทาน ควรสวดมนต์บทชินบัญชรเป็นประจำ และหาพระประจำวันเกิดมาบูชา คือพระปางนาคปก หรือหาพญานาคมาบูชาก็ได้ งดกินปลาไหล งดการข้องเกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลาน เช่นงูเงี้ยวเขี้ยวขอทุกชนิด ควรทำบุญเกี่ยวกับการมุงกระเบื้องหลังคาโบสถ์หลังคาวัด หลังคาศาลาการเปรียญ ควรจะทำบุญซื้อปลาไหลมาปล่อยเพื่อเป็นการแก้เคล็ด เมื่อทำบุญทำทานแล้วก็ควรกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ แล้วดวงชะตาของคุณก็จะดีขึ้นครับ เลขมงคลของคนเกิดวันเสาร์คือเลข 7 และเลข 3 ครับ ครับ ในช่วงชีวิตของคนเราทุกคนย่อมเกิดเหตุการณ์ดีบ้าง ร้ายบ้าง ทุกข์บ้าง สุขบ้างคละเคล้ากันไปทั่วทุกคนนะครับ ไม่มีใครเกิดมาแล้วไม่เคยทุกข์ อยู่ที่ว่าเราจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตของเราได้ดีสักแค่ไหน ดวงชะตาก็เป็นเพียงแนวทางที่เราจะเรียนรู้และประคับประคองชีวิตของเราให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ ดังคำที่ว่าโชคชะตาฟ้าลิขิต แต่ชีวิตต้องลิขิตเองนะครับ หากเพื่อนๆชอบในสาระประโยชน์ที่ทางช่องเปิดเบิ่งชาแนลของเรานำมาฝากในครั้งนี้ ช่วยกรุณากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ